สวัสดีคุณผู้ชมครับพบกับรายการค่าแผ่นดินของเรากันในเช่นเคยครับรายการของเราครับจะนำเสนอหลักแนวคิดเกี่ยวกับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับโดยเราจะพาคุณผู้ชมไปร่วมเรียนรู้สู่การนำไปปฏิบัติจริงครับและวันนี้ครับในช่วงแรกของรายการครับผมจะพาคุณผู้ชมไปที่ฟาร์มลุงแดง Melon Farm and Café ครับไปพูดคุยคุณวีรพงศ์ สุโอสถครับที่นี่ครับมีการทำการเกษตรโดยอิงตามหลักธรรมชาติครับแล้วก็พัฒนาเป็นศูนย์การเรียนรู้ครับเชิงท่องเที่ยวครับเนื้อหานั้นจะเป็นอย่างไรเราไปชมกันเลยครับในช่วงแรกของรายการครับช่วงวิถีชนคนพอเพียงครับ
คุณพ่อคุณแม่ทำเกษตรอยู่แล้ว แต่ว่า จังหวะที่ผมเรียนจบเนี่ยผมก็ทำงานบริษัทไปด้วย แล้วก็ทดลองปลูกเมลอนไปด้วย ก็คือเราคุยกันในครอบครัวว่าเราอยากทำเกษตรต่อ แต่ไม่รู้ ว่าจะทำอะไรก็ มาดูในโจทย์ปัญหาของเราที่เจอเกี่ยวกับเรื่องการทำเกษตรเชิงเดี่ยวที่พ่อทำอยู่ ก็คือ 1 เรื่องแรงงานครับ เราจ้างคนงาน5 คนถึง 10 คนอย่างเงี้ยครับ เดือนหนึ่งก็มีต้นทุนที่มัน ค่อนข้างจะฟิกละแล้วก็เรื่องของราคาขายเรากำหนดเองไม่ได้เลย ก็คือเราปลูกไปเนี่ยพอถึงตอนขายเนี่ยเขาให้ราคาเท่าไหร่เราก็ต้องยอมรับตามนั้นครับแล้วก็บางทีช่วงล้นตลาดราคาก็ถูกด้วยนะครับ ก็เลยเอาโจทย์ตัวนี้เป็นตัวตั้ง แล้วเรามาดูว่าพืชตัวไหนเนี่ยที่มันตอบโจทย์ กับเราได้ครับ เราอยากขายเองเราอยากใช้คนน้อย ตอนนั้นก็เลยมาสนใจเมลอนนะครับ ก็ปลูกกลางแจ้งอยู่ประมาณปีหนึ่ง ก็ระหว่างที่ปลูกกลางแจ้งเนี่ยเราได้ทั้งการทดลองปลูก แล้วก็ทดลองขายด้วย เราสามารถวางแผนการปลูกให้ปลูกมีเก็บทุกเดือนได้ครับ 9 ปีที่แล้ว ซึ่งตอนนั้นเมลอนใหม่มาก เมลอนเป็นอะไรที่ใหม่มาก แล้วเราก็คิดว่าคนชอบทาน คือส่วนตัวเนี่ยคือที่บ้านก็ชอบทานอยู่แล้ว แล้วก็ เป็นพืชที่มีราคาแพง ทีนี้เราก็เลยไม่รู้ว่ามันปลูกยังไง ตอนนั้นวิชาความรู้อะไรก็ยังไม่ค่อยมีในอินเทอร์เน็ตก็หายาก เราก็เลยใช้วิธีการทดลองปลูก ครับ ทดลองปลูกแล้วก็จดปัญหา โดยที่เราก็เอามาเทียบกับ โลกของพืชตระกูลอื่นที่มันใกล้เคียงกัน ผมก็มาเทียบกับพวกการปลูกแตงโม การปลูกพืชตระกูลแตงอย่างเงี้ยครับ ก็มาเทียบกัน เพราะเมลอนเขาจะมีตารางวิธีการปลูกมาคร่าวๆอยู่แล้ว ก็ทดลองกลางแจ้งอยู่ประมาณ ปีกว่าเกือบ2ปีถึงจะมาทำโรงเรือนหลังแรกที่นี่ที่แปลงนี้ครับ หลักๆของผมจะปลูกอยู่3สายพันธุ์ครับก็จะมีพันธุ์ไข่ทองคำอันนั้นเป็นสีเหลืองทองเนื้อส้มนะครับแล้วก็เป็นข้อดีคือหวานกรอบ แล้วก็อีกพันธุ์หนึ่งก็จะเป็น เมลอนญี่ปุ่นอันนี้จะเป็นสีเขียวมีลายนะครับ แล้วก็เป็น เนื้อเขียวหวานนุ่มหอมครับผมอีกพันธุ์หนึ่งก็เป็นกาเหลียนเนเธอร์แลนด์ตัวนี้จะเป็นสีเหลืองมีลายครับ แล้วก็เนื้อจะเป็นเนื้อออก กึ่งนุ่มกึ่งกรอบแล้วก็จะมีความหอมครับผมเมลอนเนี่ยรอบการปลูกของเขาคือ 85-90 วัน ของผมเนี่ยตอนช่วงแรกเนี่ยเราเริ่มจากทุนน้อยก่อน เรามีแค่โรงเรือนเดียวเราก็ พยายามปลูกให้มันมีเก็บ ปลูกรอบนึง3เดือนถึงจะเก็บได้อย่างเงี้ยครับ ทีนี้เราก็มาดูแล้วถ้า3เดือนมีเก็บได้เนี่ยกว่าเราจะเจอลูกค้าเนี่ยมันห่างเกินไปผมก็เลยมีพืชตัวที่2มาอีกก็เลยเป็นผักสลัด นะครับผักสลัดเนี่ยเราปลูกกลางแจ้งก่อนเราก็มีขายทุกเดือนนะครับเริ่มมีรายได้ผ่านปีแรกมาเนี่ยเราก็เก็บเงินได้แล้วก็มาสร้างโรงเรือนที่2ครับพอมี2โรงเรือนเนี่ย รอบการเก็บเกี่ยวเราก็อยู่ที่ประมาณสักเดือนครึ่งเก็บได้นะครับพอเดือนครึ่งเก็บได้เนี่ย รายได้เริ่มเยอะขึ้นแล้วก็บวกกับว่าผมดูการขายของเราด้วย1โรงเรือนมี400ลูกเนี่ย เราขายหมด โดยที่เราไม่ได้เหลือทิ้งอย่างเงี้ยครับขายได้หมดก็เลยเราก็เลยคิดว่าเราก็เพิ่มโรงเรือนเข้าไปอีกจากที่ตอนแรกเนี่ยเราขายอยู่ประมาณสัก15วัน20วันเนี่ยขายหมด1โรงเรือน พอเราเริ่มทำตลาดไปอ่ะจากที่15วัน20วันเนี่ย ขาย400ลูกเนี่ยมันลดลงมาเหลือสัก10วันไม่เกิน15วัน เราคิดว่ารอบการเก็บของเราเนี่ยควรจะอยู่ประมาณนี้ครับ10ถึง15วันมีสัก1โรงเรือนเนี่ยยังไงเราก็ขายหมด ก็เลย พอเรามีโรงเรือนเมลอน2หลังเนี่ย รายได้เราเยอะขึ้นจากการที่มันเก็บได้2หลัง โรงเรือนหลังที่3 4 5ก็ตามมาเร็วขึ้นเพราะว่าเนื่องจากว่ามันมีเงินหมุนเวียนที่มากขึ้นเท่ากับตอนนี้เรามี แปลงเมลอนอยู่ทั้งหมด10โรงเรือน ครับก็มีเก็บทุก15วัน ครับผมแล้วก็อย่างช่วงเทศกาลเนี่ยผมจะปลูกทีหนึ่ง2โรงเรือนเท่ากับว่า15วัน ได้800ลูกเลยจากที่เคย400ลูกอย่างเงี้ยครับ เมลอนของเราเนี่ยมันอยู่ในราคาที่ลูกค้าซื้อเนี่ยไม่แพงเกินไปก็คือเป็นราคาที่ถูกกว่า แล้วก็เราก็ขายได้ในราคาที่แพงกว่าที่จะส่งคนกลางก็คือเป็นราคาที่ เราอยู่ได้คนซื้อก็อยู่ได้อย่างเงี้ยครับ กลุ่มลูกค้าที่มาเนี่ยส่วนมากจะมาจากพื้นที่ไกลๆพอลูกค้ามาจากที่ไกลๆเนี่ยเขาก็จะแนะนำเราครับว่าน้องพี่มาไกลมีเครื่องดื่มไหมมีอะไรขายไหม เราก็เริ่มจากน้ำเมลอนปั่นก่อนพอผ่านไปช่วงนึงมีแต่น้ำเหรอไม่มี กาแฟเหรอก็ขายกาแฟด้วย พอถึงจุดหนึ่งก็ พี่หิวข้าว <laughs> ครับผมก็สุดท้ายแล้วก็เลยต้องเราก็มีครบทุกอย่างเลย มีทั้งอาหารเครื่องดื่มแล้วก็ การแปรรูปในฟาร์มครับนะครับทุกกิจกรรมเนี่ย เราให้ลูกค้าเก็บเองหมดเลยครับอย่างมันเบอรี่กับมะเขือเทศเนี่ย เราขายกระปุกเปล่า แล้วก็ให้ลูกค้าเก็บจนเต็มกระปุกครับแต่ส่วนมันเบอรี่เนี่ยเรามีพิเศษกว่านั้นก็คือให้ลูกค้าเก็บไปกินไปได้ครับผมก็คือสร้างกิจกรรมให้ลูกค้าแล้วก็จะมีการเอาผลผลิตมาแปรรูปครับแล้วก็มีกิจกรรมให้เด็กๆได้ ทำเกี่ยวกับพวกทำพิซซ่าอย่างเงี้ยครับ เรามองว่า โจทย์ที่เราตั้งคือเราอยากปลูกเพื่อขายลูกค้าโดยตรงทีนี้พอมี ช่วงหนึ่งที่เมลอนไม่ได้มีเก็บขาย ผักสลัดไม่ได้มีเก็บขาย เราก็มองว่ามันต้องมีพืชอื่นมาเสริมช่องว่างอันนี้เพื่อที่จะดึงลูกค้ามาเที่ยวฟาร์มเรา
คุณผู้ชมครับในช่วงของต้นกล้าเกษตรนวัตกรรมวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับคุณศิภิดาบุตรเมฆครับเจ้าของฮัท&ดา ฟาร์มครับที่นี่ครับมีการเลี้ยงจิ้งหรีดในเชิงอุตสาหกรรมครับแล้วก็มีการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากจิ้งหรีดมากมายหลายชนิดเลยครับเนื้อหานั้นจะเป็นอย่างไรเราไปชมกันเลยครับ
เริ่มแรกก่อน ผลวิจัย ออกมาแล้วครับ คือจิ้งหรีดมวลจิ้งหรีด1ต่อ1กับสัตว์อื่นจิ้งหรีดให้ประโยชน์ที่มากกว่าเกือบทุกชนิด โปรตีนเนี่ยสูงมากไขมันดีมีพร้อม แต่ปัญหาของจิ้งหรีดอ่ะ คือมันดูไม่น่ารับประทานแต่ว่า ทุกคนก็เริ่มที่จะมองเห็นอนาคตว่ามันต้องเป็น อาหารทดแทนแน่ๆ ผมเลย จะ ทำการแปรรูปอันนี้คือ น้ำพริกตัวจิ้งหรีดแช่แข็งแล้วก็ ลูกชิ้น เพื่อลดภาพจำของจิ้งหรีดเดิมๆที่มันมีขาเยอะๆมันดูน่ากลัวน่าขยะแขยงก็แล้วแต่ครับคนเลยไม่กล้าจะรับประทาน ทีนี้ ผมก็มองว่า จิ้งหรีดเนี่ย ที่มันดีต่อทุกคนเนี่ยเพราะหนึ่ง การเลี้ยงปล่อยคาร์บอนที่น้อย แล้วก็เป็นสัตว์ที่ละเอียดอ่อนทำให้มัน มี สารพิษในตัวมันน้อยกว่าสัตว์อื่นเพราะเราไม่มีสารเร่งอะไรเลยวิตามินเราก็ไม่ได้ให้เป็นธรรมชาติล้วนๆ แล้วก็มีหัวอาหารที่ถูกสุขลักษณะของเขาการเลี้ยงของฟาร์มเราก็อย่างที่เห็นไปนะครับว่า เราเป็นธรรมชาติทุกอย่างคือธรรมชาติหมด สิ่งที่ออกมาเราจึงค่อนข้างมั่นใจว่า สารพิษเราจะน้อยมากกว่าเดิม อย่างที่กล่าวมาครั้งแรกนะครับคือจิ้งหรีดมันมีภาพลักษณ์ที่น่ากลัวเด็กๆนี่ไม่กล้ารับประทานเลยไม่กล้าจับไม่กล้ารับประทาน แต่เราพยายามลบภาพจำของเขาโดยการ แนวคิดว่า ลบภาพจำเลยคือบดเป็นแป้งซะหรือทำให้มันน้อยที่สุดให้มันมีภาพที่มันน้อยที่สุดเราเลยเห็นเป็นลูกชิ้นครับเป็นแป้งบดพอบดเป็นแป้งเนี่ย เราต้องมีการนวดแป้งผสมกับแป้งอื่นให้มันมี ผิวสัมผัสที่เกาะตัวเพราะว่าจิ้งหรีดเนี่ยถ้าเรา ได้รู้นะครับมันคือผงแป้งล้วนๆเลยเป็นผงโปรตีนเลย ผมก็นำมาผสมกับแป้งปรุงรส เหมือนคนไทยชอบกระเทียมพริกไทยใส่เกลือนิดนึงให้มันมีรสชาติของเขา การนวดลองผิดลองถูกมาพอสมควรครับจนมันจับตัวได้เริ่มเอามาต้มทอดลองให้ลูกค้าได้ น้ำพริกเนี่ยครับโดยความที่เราเพิ่งเริ่มทำเราก็เลยว่าจะใช้เบสโดยการใช้พริกเผา แล้วก็มาโขลกพริกโขลกกระเทียมให้มันหอมครับจิ้งหรีดเราอะพยายามให้มีผิวสัมผัสของจิ้งหรีดลบภาพจำไปสัก 50% ก็ยังโอเค ทำการผัดให้มันหอมรสชาติมันจะออกเหมือนพริกเผาแต่มีรสสัมผัสที่เผ็ดขึ้นมานิดนึงแล้วก็ได้เคี้ยวจิ้งหรีดด้วยครับ
ค่ะสำหรับอาหารแปรรูปที่จะนำเสนอในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นน้ำพริกจิ้งหรีด3รสค่ะ เรามาดูส่วนประกอบกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ส่วนประกอบอย่างแรกเลยนะคะ ส่วนประกอบหลักนะคะ ก็จะเป็น จิ้งหรีดทอดกรอบนะคะ แล้วก็นำมาป่นละเอียดค่ะ จำนวน 500 กรัมนะคะ น้ำมะขามเปียก 150 ml ค่ะ กระเทียมเจียว 50 ml ค่ะ พริกกระเทียมเจียวนะคะ 5 ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะค่ะ เกลือ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลปี๊บ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ พริกเผา 3 ช้อนโต๊ะค่ะ พริกป่น 1 ช้อนโต๊ะค่ะ เรามาดูขั้นตอนการทำกันนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือการปรุงน้ำพริกก่อนนะคะ เริ่มจาก น้ำมะขามเปียกค่ะ ต่อไปก็จะเป็นพริกกระเทียมคั่วเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ ต่อไปก็จะเป็นเกลือค่ะ น้ำพริกเผานะคะ น้ำตาลปี๊บค่ะ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันก่อนนะคะ หลังจากคลุกเคล้าส่วนผสมที่มีทั้งหมดนะคะ ให้เนียนละเอียดเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการเติม จิ้งหรีดทอดกรอบนะคะป่นละเอียด 500 กรัมเข้าไปค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยเน้นย้ำไปที่น้ำยำนะคะ จะต้องทั่วถึงกับเนื้อจิ้งหรีดป่นละเอียดของเราค่ะ เพื่อให้รสชาติของน้ำพริกนะคะ ได้เข้าไปในทุกอนูของจิ้งหรีดทอดกรอบป่นละเอียดค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ใส่พริกป่นค่ะ ลำดับสุดท้ายค่ะ ใส่หอมเจียวค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกรอบนะคะ หลังจากคลุกเคล้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำบรรจุนะคะ ใส่ถุง ซีลนะคะ ปริมาตรก็จะอยู่ที่ 75 กรัมค่ะ
คุณผู้ชมครับในช่วงของรักดินรักน้ำรักป่าในวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับคุณศุภชัย แสงดีครับกันที่สวนเกษตรพันธุ์ไม้แถวจังหวัดนนทบุรีครับที่นี่ครับได้มีการทำการเกษตรอิงตามหลักธรรมชาติเพื่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อมครับในทฤษฎีของการทำเกษตรแบบในเมืองครับเนื้อหานั้นจะเป็นอย่างไรเราไปชมกันเลยครับ
ผมถนัดเรื่องของการทำการเกษตรในเชิงลักษณะกลิ่นไอเกษตรเชิงท่องเที่ยวด้วย ถ้าเป็นสีเขียวล้วนๆล้วนๆมันก็ดูไม่สดใสเนาะ คือคนเราก็ต้องมีอะไรดูแล้วสดใสสะดุดตาอย่างเช่นขับรถผ่านไปผ่านมา ถ้าเป็นเห็นไม้ดอกที่สวยเขาก็แวะเข้ามาชม และอย่างหนึ่งเราเป็นที่นี่ต้องเรียนให้ทราบเลยนะเราได้รับรองจากสำนักงานเกษตรอำเภอปากเกร็ดให้เป็น แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรด้วยเพราะฉะนั้นจึงต้องมีส่วนตรงนี้มีเรื่องของไม้ดอกไม้ประดับไม้ดอกสวยๆเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยว เราจะแยกเป็นประเภทของต้นไม้ที่ปลูกนะหนึ่งไม้ผลนะครับนะสองพืชผักนะฮะสามไม้ดอกไม้ประดับโดยหลักแล้วก็มีสามหลักที่นี่เพราะที่นี่คือการทำการเกษตรแบบผสมผสานคือปลูกไม้มากกว่าหนึ่งชนิดมากกว่าหนึ่งอย่าง เราอย่างไม้ผลเนี่ยเราก็จะเพราะเรากำหนดเลือกพันธุ์มาแล้วเราก็จะมีวิธีการไม้ผลก็ต้องอยู่ในกระถางไม่เกิน15ไม่เกิน20นิ้วนะแล้วก็ใช้วัสดุปลูกดินใบก้ามปู ผสมมะพร้าวสับนะฮะ ส่วนในเคสพืชผักเนี่ย นะพืชผักเนี่ยเราก็จะมีอันนี้เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วอย่างเช่นเราไม่ได้ใช้ดินใบก้ามปู เราจะใช้หน้าดิน ผสมกับ ขุยมะพร้าวบางทีก็บางอย่างเนี่ยถ้าเป็นผักกระบะเราใช้ขุยมะพร้าวกับมะพร้าวสับเท่านั้นนะสองอย่างนะ เป็นวัสดุปลูกเนี่ยในแต่ละอย่างเราจะมีเป็นวัสดุเป็นปลูกวัสดุปลูกไม่เหมือนกันอย่างไม้ดอกไม้ประดับเนี่ยเราก็จะใช้มะพร้าวสับอย่างเดียว มะพร้าวสับเป็นชิ้นเล็กๆอย่างเดียว หลักการปลูกไม้ผลในกระถาง นะฮะใช้คำว่าหลักการก็คือการเลือกวัสดุปลูก การเลือกภาชนะในการปลูกเทคนิคการโยงเชือกนะฮะเนี่ยแล้วก็เทคนิคการใส่ปุ๋ยอะไรอย่างปุ๋ยนี่ก็เป็นพื้นฐานอยู่แล้วเรามีทั้งปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยเคมีก็ต้องใช้นะครับไม่ใช่ไม่ใช้นะเราก็ต้องใช้แล้วก็ทำน้ำหมักเองที่นี่จะทำน้ำหมักเองคือน้ำหมักจากปลา นะจากเปลือกกุ้งแต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องเอาทำน้ำหมักไม่ต้องเอาปลามาสับเองให้มันยุ่งยากซื้อปลาสำเร็จรูปมาเลยปลาผบปลาป่นนะปลาป่นกิโลนึงเปลือกกุ้งแบบสำเร็จรูปเลยแล้วก็มาใช้ง่ายๆเลยหมักเองง่ายๆแล้วไม่มันใช้ได้ดีมากครับอย่างสูตรเนี่ยนะฮะอันนี้ขอยกตัวอย่างเลยเนี่ยนะครับเนี่ยนี่คือพริกแกงเผ็ดหลายๆคนก็รู้จักพริกแกงเผ็ดดีนะฮะ พริกแกงเผ็ดเนี่ยจะมีตัวหลายอย่างโดยเฉพาะส่วนของพริกเนี่ยพริกก็จะมีสารอยู่หนึ่งถ้าภาษาอังกฤษเขาเรียกแคปไซซิน ตัวเนี้ยแมลงไม่ชอบโดยเฉพาะพวกเพลี้ยอ่อนเพลี้ยอะไรพวกนี้ เราจะเอาสารต่างๆสกัดออกมาเหมือนมีทั้งข่าตะไคร้อะไรหลายอย่างแต่ว่าการที่จะไปผสมน้ำแล้วมันไม่ออกสารพวกนี้ไม่ออก เราต้องจะมีน้ำส้มสายชูใส่ผสมลงไปด้วยมีเหล้าขาวด้วยนะ40 ดีกรีผสมลงไปด้วยน้ำอุ่นเรามีสูตรอยู่นะเดี๋ยวให้ชมสูตรนะครับว่าตรงเนี้ยมันทดแทนกับการที่เราจะใช้ยาฆ่าแมลงที่เป็นเคมี ก็อยู่ในเรื่องของหลักเศรษฐกิจพอเพียงคือการลดรายจ่ายทำเองลดการซื้อเขาแล้วเราทำเองครับ พอดีผมก็เคยเป็นหมอดินนะต้องบอกนะเคยเป็นหมอดินแล้วก็เรารู้เรื่องของการทำน้ำหมักจากไอ้ปลาพวกนี้นะฮะจะใช้สารที่จะต้องเตรียมสารพดสารพด2นะพด2แล้วก็กากน้ำตาลถ้าไม่มีก็ใช้น้ำตาลทรายแดงปลาป่น1 กิโล นะแต่เราต้องการให้มีไคโตซานที่สารพวกนี้มาจากกระดองกุ้งเปลือกกุ้งมันช่วยให้พืชสร้างเซลล์ที่แข็งแรงไงเราก็เลยสั่งเปลือกกุ้งป่น มาด้วยก็สั่งทาง นี้น่ะทางออนไลน์น่ะมาอย่างละ1 กิโล เอา2อย่างคลุกเคล้ารวมกันเลยนะแล้วใส่กากน้ำตาลไปประมาณ2 กิโลหรือน้ำตาลทรายแดงอ่ะ1 กิโลคลุกให้รวมกันหลังจากนั้นก็เติมน้ำไป10 ลิตร แล้วก็ใส่สารพด2คน ก็ปิดฝาไว้15 วันมาคนทิ้งปิดฝาก็คือใช้1 เดือนผ่านไปอ่ะเริ่มใช้ได้แล้ว มันจะป่นเร็วกว่าที่ทำจากปลาสดนะเพราะมันไปเป็นปลาป่นมาแล้วทุกอย่างมันป่นมาแล้วมันจะใช้ง่ายกว่าแล้วมันกลิ่นมันจะหอมกว่า ฮอร์โมนแล้วก็ใช้ฮอร์โมนไข่ เนี่ยก็ทีนี้ที่จริงแล้วก็อยากเรียนให้ทราบว่ามันก็ง่ายๆก็สั้นไข่ไก่มานะไข่ไก่มาแล้วก็น้ำตาลทรายแดงน้ำตาลทรายแดงยาคู1ขวดเล็กขวดหนึ่งน้ำตาลทรายแดงไข่ไก่1ลูก ตีให้เข้ากันแล้วก็หมักใส่ขวดไว้ไอ้ขวดที่ใส่ซอสนะใส่หมักไว้ตั้งไว้ที่ร่ม2 วันเขย่าที2ผ่านไป7 ถึง 10 วันก็เอามาใช้ได้1ช้อนโต๊ะนะต่อน้ำ10 ลิตร หรือ1ช้อนชาต่อน้ำ1ลิตรฉีดพ่นทางใบช่วงเช้าแค่นั้นเอง แต่ยาฆ่าหญ้านี่นะเป็นยาฆ่าหญ้าที่แบบสูตรปลอดภัย คือก็จะมีเกลือ2 กิโลนะน้ำเปล่า อยู่ที่10 ลิตรน้ำเปล่า10 ลิตรนะน้ำหมักอ่ะ น้ำหมักอันนี้ที่นี่ไม่มีเลยก็มีน้ำหมักจากปลาแต่ว่าถ้าดีน้ำหมักจากเปลือกสับปะรดที่นี่จะทำไว้เยอะอยู่ ใช้ทำยาฆ่าหญ้าน้ำหมักเปลือกสับปะรดแล้วก็น้ำส้มสายชู นะผสมแต่ก็ผสมกันเลยแล้วก็คือต้องเอาเกลือต้องเป็นเกลือเม็ดนะเกลือเม็ดใหญ่ๆเลย2 กิโลละลายกับน้ำ10 ลิตรก่อนให้เกลือกับเม็ดละลายก่อนแล้วใส่น้ำส้มสายชูไป1ขวดน้ำหมักจากเปลือกสับปะรด1ลิตร นั่นแหละคนให้เข้ากันแล้วเทลงไปในถังฉีดเลยต้องฉีดช่วงแดดจัดนะสูตรนี้ต้องฉีดช่วงแดดจัด มันจะเป็นลักษณะการเผาไหม้ตาย อย่างน้อยก็คือว่าไม่เป็นอันตราย มันอาจจะไม่แรงเท่าเคมีแต่ไม่เป็นอันตรายนะครับ มันเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม แต่โดยหลักแล้วการไม่ใช้ยาฆ่าแมลงการไม่ใช้ยาฆ่าหญ้านะการทำเกษตรแบบนี้ก็ถือช่วยอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมจะเห็นว่าถ้ามาเช้าๆเนี่ยจะมีนกอยู่เนี่ยยังได้ยินเสียงนกนะ นกพวกนี้บางทีมีแมลงมีผีเสื้ออะไรพวกนี้จะเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าจุดตรงนี้ จะไม่มีการใช้ยาฆ่าแมลงสารเคมีที่เป็นอันตรายจำนวนมากจนทำให้เกิดเสียสิ่งแวดล้อมไปครับ
คุณผู้ชมครับและช่วงทางรายการในวันนี้ครับช่วงสุขใจที่พอเพียงครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับความสุขของคุณครูนวลจันทร์ครับที่มีการทำศูนย์การเรียนรู้ครับแล้วก็เผยแผ่ความรู้ไปสู่คนในชุมชนครับในเขตหนองจอกจังหวัดกรุงเทพมหานครนี่เองครับเนื้อหานั้นจะเป็นอย่างไรเราไปชมกันเลยครับในช่วงของสุขใจที่พอเพียงครับ
คุณนวลจันทร์ รอดสการหรือครูแดง ครูเกษียณอายุราชการที่ใช้เวลาหลังเกษียณมาทำศูนย์การเรียนรู้ ด้วยการน้อมนำแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาสืบสาน แนะนำส่งต่อความรู้สร้างอาชีพ ช่วยเหลือคนในชุมชน ผ่านศูนย์การเรียนรู้ เพื่อให้คนในชุมชนแผ่นดินทองคอยรุดตักวา เขตหนองจอกได้นำความรู้ไปใช้ประโยชน์ สร้างความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ด้วยการทำการเกษตรเพื่อเลี้ยงชีพ ตามแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง เมื่อรายได้ในชุมชนดี ก็จะนำพามาซึ่งความสงบสุขในชุมชน นอกจากนี้ ศูนย์การเรียนรู้บ้านครูแดง เป็นหนึ่งในโครงการพัฒนาและจัดการแหล่งท่องเที่ยววิถีชุมชน แขวงโคกแฝด ที่ชักชวนให้ชุมชนมีกิจกรรมหนุนเสริม และพัฒนาอาชีพเชิงแก้ปัญหาให้แก่เกษตรกร หรือกลุ่มเกษตรกร
ครูเขียนโครงการหน้าบ้านว่าโครงการศาสตร์พระราชานะคะที่ทำตรงนี้แล้วก็เวลามาก็จะให้ความรู้เรื่องศาสตร์พระราชากับประชาชนที่มาตรงนี้ด้วยนะคะก็เป็นความในใจอ่ะซึ่งมีความชอบอยู่แล้วเนาะแล้วเราก็เลยทำว่า เรามีความพอเพียงแล้วเนี่ยเราก็อยากจะแบ่งปันให้กับสังคมบ้างนะคะก็เลยมาทำเป็นตู้กับข้าวชุมชน นะคะแล้วก็พอกินพอใช้แล้วเราก็ แบ่งปันนะคะให้ความรู้กับชุมชนค่ะแล้วก็คนภายนอกด้วยค่ะในชุมชนเนี่ยนะคะเนี่ยที่มาเนี่ยก็ตามชุมชนนะคะคือเขาต้องการความรู้อะไรเพียงแต่มาคุยแล้วก็ทำวิสาหกิจให้เขาด้วยนะคะเกี่ยวกับอาชีพต่างๆแล้วก็ในชุมชนไม่ใช่แต่ชุมชนครูเท่านั้นครูยังกระตุ้นเศรษฐกิจของเขตหนองจอกเลยนะคะทำย่านสร้างสรรค์คลองลำไทรนะคะซึ่งเอาชุมชนทั้งหมดในเขตหนองจอกเลยมาค้าขาย ในชุมชนเนี่ยนะคะครูจะแบ่งเป็นฐานด้วยคือจะมีคณะกรรมการชุมชนนะครูก็เมื่อก่อนเป็นเลขาชุมชนนะคะแล้วก็ได้ดูแลในชุมชนด้วยเพราะชุมชนหนองจอกนี่ต้องเยอะเยอะมากเลยเพราะว่าพื้นที่เราเยอะนะคะทีนี้สำหรับในชุมชนครูเนี่ยเขาก็จะรู้เพราะเราทำมานานแล้วตั้งแต่ครูเป็นครูก็จะแบ่งเป็นฐานการเรียนรู้ต่างๆตอนนี้ก็จะมีอยู่ด้วยกัน4ฐานนะคะฐานบ้านครูแดงเนี่ยเป็นหลักแล้วก็จะมีฐานฟาร์มลำไทรก็จะเลี้ยงหงส์เลี้ยงหงส์เลี้ยงเป็ดเลี้ยงนกสวยงามอันนั้นก็แต่เขาจะเป็นศาสตร์เศรษฐกิจนะคะแล้วก็ยังมีศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีที่เนี่ยนะคะแล้วก็จะมีโรงงานทำไส้กรอกเพราะนั้นเวลาคนมาศึกษาดูงานเนี่ยครูก็จะพาไปใน4ฐานเนี่ยนะคะแต่ว่าตรงนี้จะเต็มที่กับเขานะคะที่เขาจะเข้ามาศึกษาดูงานในนี้ก็จะเป็นคนในชุมชนนะคะตอนอยู่โรงเรียนอ่ะทำเป็นมัคคุเทศก์เด็กอ่ะคนมาก็ยังเด็กไม่ค่อยจะได้เรียนเลยนะคะตอนหลังๆนี่ก็ให้ชุมชนเขาเป็นเองบ้านใครก็ดูแลกันเองนะคะถ้ามีรายได้บางเราก็แบ่งให้เขานะคะแล้วเมื่อก่อนก็ทำโฮมสเตย์ด้วยตอนนี้ของครูก็เหลืออยู่2หลังด้านหลังบ้านนะคะที่เนี่ยเริ่มจาก ไม่มีอะไรเลยเอางั้นก็แล้วกันนะคะแต่เราก็เก็บของภายในชุมชนหรือภายในบ้านเราอะอย่างกระปุกผักตอนนี้ใส่กระถางบ้างใส่อะไรบ้างนะคะแล้วก็เวลาเราทำเนี่ยเราก็ไปหาเก็บของจากที่อื่นมานะคะพอมาปลูกมาอะไรเราก็จะแบ่งปันกันไปนะคะอันนี้ครูก็คิดว่าถ้าเราเริ่มจากไม่มีอะไรเลยบางคนเข้ามาเนี่ยเราต้นทุนเราไม่ต้องเยอะมากนะคะอย่างกระสอนผักอันนี้ก็เหมือนกันเราไปเอากล่องมาเราเก็บมารีไซเคิลเราก็ไม่ต้องลงทุนมากนะคะครูไปดูเนี่ยบางทีเขาลงทุนกันเป็นพันเป็นหมื่นเนาะแต่ของครูเนี่ย นิดเดียวเองนะคะเริ่มจากตรงนี้ซึ่งถึงบอกว่าไม่ต้องร่ำรวยอะไรมากไม่ต้องลงทุนที่เป็นหมื่นเป็นแสนนะคะเราค่อยๆเป็นค่อยๆไปและครูก็จะไม่ทำอย่างใหญ่โตนะคะค่อยๆทำเล็กๆไปก่อนนะคะอันนี้ก็คือคิดว่าพอเข้ามาถามก็บอกเอาจากเกษตร0 บาทจากไม่มีอะไรเลยเดินมาตัวเปล่าๆพอกลับไปก็จะได้รับความรู้แล้วก็ไปเก็บสิ่งของที่มีภายในบ้านใช้ก่อนเลยค่ะตรงนี้นะคะ ด้านหลังครูก็จะต่อ ด้านหลังครูก็จะต่อ ใช้ชื่อนี้เป็นตู้กับข้าวชุมชนก็หมายถึงว่าพอเข้ามาที่ศูนย์เรียนรู้บ้านครูแดงแล้วเนี่ยนะคะเดินเข้ามาเห็นบ่อก็จะมีปลานะคะครูจะเลี้ยงทั้งปลาในบ่อดินนะคะซึ่งมันก็โตเร็วแล้วก็ปลาในกระชังปลาในกระชังนี่ก็เวลา หาเก็บเอาขึ้นมาง่ายอะนะคะใช้สวิงตักก็ได้แต่ถ้าในบ่อครูเอาไปลำบากนะคะจับลำบากก็เวลาอย่างเงี้ยมาถึงเอามาก็เอาสวิงตักเลยก็ได้แล้วเราก็ไม่ได้ขายแพงนะคะอันนี้ก็เป็นปลาแล้วก็เลี้ยงไก่ก็มีไข่ให้นะคะทำปุ๋ยไส้เดือนก็มาเรียนรู้แล้วก็เอาไปใส่ต้นไม้ได้แล้วก็มีผักสวนครัวรู้กินได้ภายในบ้านครูเขาคิดตรงนี้มาก็เหมือนกับใครเข้ามาที่นี่นะคะแล้วสามารถที่จะไปเดินเก็บผลพากะเพราจะเอาฟักจะเอาอะไรต่างๆเป็นพริกก็ไปเก็บมาแล้วครูก็จะเป็นร้านค้าแลกใจ คือไม่คิดราคาเขาเลยอะว่าเท่าไหร่เขาไปเก็บมาเท่าไหร่แล้วแต่จะใส่กระป๋องครูนะคะก็เขาคงคิดได้นะเขาไปตลาดอะค่ารถเท่าไหร่กว่าจะถึงตลาดนะคะกลับมาอีกเท่าไหร่แล้วไปซื้อเท่าไหร่พอมาถึงตรงเนี้ยเดินเข้ามาหน้าบ้านครูมาซื้อไข่นะคะมาซื้อปลา มาซื้อผัก นะคะเก็บเอาเองนะคะแล้วก็มาหยอดตู้ก็จะเป็นร้านค้าแลกใจเขาก็จะเป็นแบบนี้
ศูนย์การเรียนรู้บ้านครูแดงเป็นความสำเร็จหนึ่งของการร่วมกันพัฒนาชุมชนแผ่นดินทองคอยรุดตักวา ความสำเร็จนี้ได้สะท้อนออกสู่สายตาของโลกภายนอก เพื่อให้เป็นแรงกระเพื่อมสู่การเปลี่ยนแปลงของชุมชนอื่นตามมา ความร่วมมือกันของชุมชนเช่นนี้ทำให้เราได้เห็นชุมชนเข้มแข็งและเกิดความสุขที่ยั่งยืนในอีกหลายชุมชนต่อไป
คุณผู้ชมครับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับคือหลักที่สามารถใช้ในการดำรงชีวิตครับเพื่ออยู่อย่างพอดีพอเพียงมีเหตุผลแล้วก็เป็นการสร้างภูมิคุ้มกันครับวันนี้ครับเนื้อหาของรายการค่าแผ่นดินหมดลงแล้วครับอย่าลืมติดตามชมรายการของเราได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ